สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องริวาก็พาเพื่อนๆมาที่ร้านโกเผือกโกดำนะคะ ไปทานอาหารเช้ากันค่ะ ร้านนี้นะคะ อาหารอร่อยมากเลยค่ะ น้องริวาเคยมาหลายครั้งแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากมาร้านนี้นะคะ น้องริมาขอแนะนำนะคะ ให้เพื่อนๆตื่นเช้าๆแล้วให้มาเช้าๆนะคะ เพราะว่าร้านนี้คิวยาวค่ะตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาแปดโมงแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะคนก็มาเต็มร้านแล้วค่ะตอนนี้นะคะ อาหารก็ได้แล้วนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นเมนู signature ของทางร้านนะคะ ก็จะเป็นขนมปังสังขยาสีพาสเทลค่ะ แล้วก็จะมีไข่กระทะนะคะ ก็จะมีข้าวต้มค่ะ
ข้าวต้มเป็นยังไงบ้างคะคุณพ่อ
อร่อยมากครับ
ตอนนี้นะคะน้องริมาก็อิ่มแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนแวะมาเที่ยวเชียงใหม่นะคะ สามารถมาร้านนี้ได้นะคะ บ๊ายบาย